อาจารย์พบพ้อกันอีกเหมือนเดิมนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักของยายแสงเด้อค่ะ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศสวนสวนเด้อค่ะ บรรยากาศที่มีใบไม้เขียวชอุ่มใบไม้ที่แบบ โอ้ย อบอุ่นน่ารักคืออยากให้พ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ความสมความสดชื่นความอ่านี่ธรรมชาติสันเถาะอ่ามาชมบ้านสวนค่ะ ให้ได้เบิ่งบรรยากาศเย็นสบายค่ะ เพราะว่ามันคือจังใดล่ะ มันเป็นบรรยากาศที่หายากเนาะค่ะเนาะ ในเมืองกรุงนี่หายากอีหลีเด้บรรยากาศพวกนี้เนาะ ข่อยก็เชื่อว่าพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ก็คงอยากได้บรรยากาศสิ่งซี้ล่ะ อืม พวกเพิ่นอยู่ในกรุงทอกกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มื้อนี้ก็เห็นน้องเต้าแฝดเด้อค่ะ ลูกของพ่อบอยแม่แอนนะคะ โอ้ย จะแม่นน่ารักมากๆเลยค่ะ น้องเพชรน้องพลอยนี่ โอ้ย สมกับที่ เกิดมาเป็นเด็กน้อยมีบุญอีหลีเด้อค่ะ อ่า มีบุญมากๆที่ได้มาเป็นลูกพ่อบอยแม่แอนนี่ แล้วก็เพิ่นก็เลียนแบบพ่อแม่เพิ่นนี่บ่ต้องยากเลยค่ะ เก่งมาก อ่า เก่งอีหลีค่ะ เฮ็ดได้หมดซุแนว เฮ็ดได้หมดซุอย่าง อุ้ย แม่แตนใจเกินแสนนี่ เลี้ยงหลานนี่จะแม่นเลี้ยงได้ดีอีหลีค่ะ เลี้ยงได้ฮู้จักยะทุกอย่าง สอน สอนแบบสอนง่ายเถอะเนาะ เด็กน้อยแค่นี้ อุ้ย เป็นผ้าขาวที่แบบบริสุทธิ์ น่ารัก น่าเอ็นดูมากๆ คือ คุณยายเพิ่นนี่เนาะ สอนได้ดีอีหลี เฮ็ดได้ดีอีหลี เพิ่นก็ เฮ็ดได้แบบ แบบน่า บ่น่าเชื่อได้ว่าเพิ่นสิเก่งขนาดนี้น่ะ น้องเพชรน้องพลอยนี่ สุดยอดอีหลีค่ะ มาเบิ่งความน่ารักเด้อค่ะ โอ้ย มันเห็นบ่น้อค่ะเนาะ ขอโทษเด้อ มันสิสะท้อนแสง นี่ เห็นภาพความน่ารักไหมคะ เบิ่งเพิ่นเต้นเด้อค่ะ พ่อแม่เพิ่นก็นั่งเบิ่งอยู่พุ่น เห็นบ่ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี เห็นบ่ เฮ็ดเป็นคัก ผู้ซ้ำนี่ พุ่น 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 เบิ่งเพิ่นส่าย พ่อกับแม่ก็นั่งหัวเราะพุ่น ลูกส่ายเด้อค่ะ น้องบอยกับน้องแอนก็นั่งหัวเราะลูกสาว พุ่น ยายเพิ่นก็จับอยู่พุ่น จะแม่นหูความคัก เห็นแล้วบ่ค่ะ เก่งอีหลีค่ะ เนาะ สมกับมาเป็นลูกศิลปินอีหลีเด้อค่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ สมเพิ่นได้เกิดมาเป็นลูกศิลปินนี่ละเนาะ เออ ขึ้นที่ไปเกิดอยู่ไกลขนาดใด ต่างท้องต่างหยังก็ตามเนาะ คนสิได้โคจรมาเป็นพ่อแม่ลูกกันนี่ เฮ็ดจั่งใดก็โคจรมาเป็นพ่อแม่ลูกกันจนได้เนาะ ถือว่า เด็กน้อยเพิ่นมีบุญมีวาสนาเนาะที่อ่าที่เกิดมาเป็นอ่าลูกสาวของพ่อบอยแม่แอนนี่สุดยอดอีหลีค่ะมาเป็นหลานสาวของแม่แตนใจเกินแสนแม่แตนใจเกินร้อยเนาะแล้วก็เป็นเด็กที่ฉลาดฉลาดทุกเรื่องอ่าบ่ว่าเรื่องไหนเพิ่นฉลาดเบิดอีหลีค่ะยอมรับในความเก่งของเพิ่นอีหลีความสามารถของเพิ่นอีหลีมาเห็นแล้วพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ชื่นชอบมากเด้อค่ะเห็นบ่ค่ะเพิ่นฟังแม่เพลงแม่เพิ่นแล้วเพิ่นก็เลาะเพิ่นก็เฮ็ดตามได้เต้นตามค่ะเนาะเอาเบิ่งเด้อค่ะ มันสะท้อนแสงเพราะว่าข่อยอยู่อันนี้เนาะอยู่บ้านสวนเด้อค่ะบ้านสวนพอพอได้เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวส่งภาพให้เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะมันก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นแบบชัดเจนนำกันอยู่ค่ะแต่ว่าทุกคนได้เห็นแล้วก็จะมีแต่แบบเห็นแล้วอู้น้องแฝดนี่เห็นยามใดแบบหลงไหลรักข่อยก็เชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนนี่รักมากมายคือกันค่ะบ่ว่าผู้ใดเห็นก็ต้องชื่นชอบต้องรักกับน้องเพชรน้องพลอยนี่ลูกพ่อบอยแม่แอนนี่ทุกคนจะมีแต่คนรักคนเมตตาเด็กน้อยมีบุญเนาะค่ะเนาะคนมีบุญเกิดมากะบุญกะรองรับเนาะค่ะเนาะซึ่งเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเด็กที่มีบุญมีวาสนาได้เกิดมาเป็นลูกคนห่างต่างมีจังซี่นะเนาะมันเพิ่นคนโบราณเพิ่นก็สิเว้าไว้แบบนั้นเด้ค่ะอ่าน้องบอยน้องแอนนี่ก็ถือว่าเพิ่นเป็นคนที่จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมหาบุญเป็นมหากุศลอีหลีค่ะคนนี่เนาะบ่แม่นว่ามันสิไปไอ้ตัดสินใจเลี้ยงลูกผู้อื่นนี่ได้ง่ายๆเด้อค่ะถ้าบ่เกิดจากบุญจากความเสียสละอ่าจากความเสียสละจากความละความตระหนี่ถี่เหนียวของเจ้าของนี่มันก็เฮ็ดยากเด้อค่ะแต่คู่นี้คู่น้องบอยศรีชัยน้องแอนอรดีนี่เพิ่นสามารถละความตระหนี่ขี้เหนียวเสียสละอ่าทรัพย์ของเพิ่นอ่าเสียสละทรัพย์ก็คือเงินคือทองเสียสละเพื่อเลี้ยงดูเด็กอ่าได้ถึงสองคนนี่ถือว่าสุดยอดแล้วก็รักรักแบบรักไม่มีแบบไม่มีขอบเขตรักแบบและรักบ่มีประมาณคือเพิ่นฮักฮักคักฮักแท้ฮักเหมือนคือเหมือนลูกของเพิ่นออกมาแท้ๆเนี่ยเห็นแล้วน่ะแต่ละครั้งที่ที่ติดตามเบิ่งที่เห็นเพิ่นนี่รู้สึกว่ามันปลื้มค่ะปลื้มกับสิ่งที่เห็นเนาะอ่าซึ่งแล้วมันก็ซึมซับเอ่อเด็กก็คือเพิ่นก็สามารถซึมซับในจิตใจของพ่อแม่ทั้งคู่ได้จั่งซี้นะซึมซับว่า รู้รู้ซึ้งถึงในจิตในใจว่าอืมทั้งทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสองคนนี่คือดูแลเพิ่นรักเพิ่นอีหลีรักเพิ่นแบบจริงใจอ่ารักแบบด้วยความเมตตาอีหลีจั่งซี้น่ะเด็กน้อยมันก็สื่อได้เด้อค่ะบ่ต้องห่วงเด้อค่ะว่ามันสื่อสื่อสารได้ คือเหมือนคนเราเนาะค่ะคือเห็นอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นอ่าเด็กมันก็มีความอบอุ่นแล้วมีความแบบเบิ่งแล้วสองคนนี้เป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กที่กตัญญูแม่แตนเพิ่นก็เลี้ยงหลานเพิ่นแบบโอ้โฮ ประคบประหงมเลี้ยงดีมากๆยอมรับว่าเราอ่าแม่แตนนี่เลี้ยงดูหลานได้ดียอดเยี่ยมอีหลีค่ะแล้วก็สอนหลานได้ดีแล้วเด็กสองคนนี้ก็คือโอ้โฮเฮ็ด เฮ็ดได้ซุแนวเนาะพ่อแม่พาขึ้นเวทีอ่าเต้นก็เป็น อ่าจับไมค์ถืออ่าอยากร้องขนาดยังร้องเพลงบ่เป็นก็จับไมค์เป็นอีกเฮ็ดเป็นทุกทุกทุกแนวซั้นเถาะเนาะเอามื้อนี้ก็มาคือพาพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ได้มาเห็นชื่นชมน้องเต้าแฝดเนาะน้องเพชรน้องพลอยที่ เอ่อ มาดูความน่ารักของเต้าแฝดทั้งคู่ซะสิมาที่เพิ่นดูแล้วโดดเด่นมากๆน่ารักมากๆเอาวันนี้แสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักฟังเท่านี้มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีจ้า